หวานหวานหนอยดูาอยู่หน้าเลยบรรยากาศโอ้คักอืมกบ่าวไลยขนาดเลือกเอาโลดกบ่าสับเซียวทางลังก็เป็นนองป่า ไอ้ยูน่าคือเกาตต้อยู่ทาทุบบ้านเขาก็ไป่ใตยอยู่อันไลทถาทุบไปไหนใต้ทำไมโดข่าบไม่ไเก่งไปเป็นอาหารเรียองวันเ,เข้าโกงเล่และสถาบานโกงเล่ยัองอยู่เรียงจันท้งนีเมืเ่อ มารารุมอรหารแต่ละบาทละบาทละบาทบาทสิบบาทอะรแบบนี้จาวพอไปบอกเร่ไปใต้ไปบอกป้องไปใต้คุณมาหน้ากระดานขอสิ้นไปเนี่ย แล,แ,ลแล้วมันได้เขาเรียนอะไรเขาหันบุ่ยไปเห็นอยากเป็นทหารที่ <c oughs> สิไปสมักเขาเห็นได้รเอยเห็นบุ๋เทิงปีดอกของมันเป็นเซกสงครามเขาเกลียนจำนวนพจนเศร้าหนุ่มขึ้นไปแต่ที่กองแรกก็ผู้สมักกองแรกก ต้นไปหากองเล่จะว่าเห็นโบวียงจันทร์มันจะมีคนเล่าทางไต้ายอืมที่กินโบมีเ่เลยมแตรฟังนงๆในที่นี้นี่มิตรคนไท้ไรครับก็อยู่แต่ๆเ,เข้ากองเล่มันเอาทหารไผ่ขึ้นไปแด่ทีก็ยังไปเป็นหนุ่มกองเล่เลยอืมท <laughs> หารระดับการที่ซองตอนนี้พวกสวัสดิเขตเขาปักเสียน้ำมัน กับอเมริกาด้กัได้ยังอุนิเซบใส่กระปอีกหัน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 เล็กตีบอกเมื่ออะไรกูใส่ออกเลยขามบด้เขาก็ขามส่งขามใส่ไทยใส่ไทยกับขี่รถขึ้นไปส่งไปน้ำรถขบวนรถทหารมันไปหอดน้องขายนะมันก็ ขามเส่เวียยั่งยันยิงปืนใหญ่ตกลงใส่โตกกลางเมื่อใส่ย่นเครื่องเวียดนามพ่มเอาไปส่งแล้วบันตัดได้ยังจะดีนะปืนใหญ่เลยเอาเมื่อปีงีนเฮือนแม่นี่กินบอกเอาเมื่อก็ได้คงแสดงปินอยู่แบบเช็แเสียแ้่ไฟสูงของเมื่อปีงี้โลละคนตาเมื่อละก็หั่นหั่นหั่นหันหั่นก็หมาเสียบ สองพันปีองโอ้ยมาณสามสองพัอยู่นอไปจบเสดอจยังกใส่เอาเลยอ่้เป้ีอนกินอย่หชูไม่เท่ากินผมเยเดินเฮ้ลายเดือนสบายพวกชูบดอกตือการกูก็ะปุก้กินเนาะปะกชบตือมีหัวหั้ยอาป อยากไปแล้วอยากไปเป็นอจารฐาหลับอากาศที่สองอากไปโดดถลตี๋เออหักตายตายไรไนลอยโอมานี่ตายไรจะบอกว่าไปหานบัน เกณฑ์เอาโบได้มันขาดไม้สะดวกอะไรจับอะไรก็ปุ่มหมดแล้ว,วเกิดไปถายทุกข์ไปสูบมันดูบางสัตนทนาเงเพื่อจันทร์บางกมัดต่าผมคงเละมัดพอน,นี้สิค,คามเขให้มันมมกกดูแรงหัวงานถือขวัวปากกัน เอกกระดิ่งกขาบุ้มีขนะั้วเสร็จนะเดีนยวล้วคือขั้วปอกสัตว์ขั้วบนขั้วกระดิ่งหันข้าวเห็ดแ,แต่ว่านกเลยแล้วแล้วเดี๋ยวไปสบายนะบเนาะกีขึ้อแต่ว่าขาำขี่มาขี้เหงอะนะครับขั้วกระดิ่งอ,อ,อยากไปเหน็นอันนี้อยากไป ค่อยว่าซีอียนน้ำหล่อฮียนเคยย่าล้างฮักชี้ล่อมาริงีค้นเต็มหล่อหามันไปฟาพไปขึ้นต่อตีนล่อมาตีนเล่าหันเต้นย้อยฟูนี่เลยตาดีดีแล้วก็จะอวกหนวกอยู่น้องแม่ดีแล้ว